สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนดูดวงชะตาหรือว่าเรียนโหราศาสตร์กันในหัวข้อ ดวงดาวว่าด้วยเรื่องเจ็บป่วยนะคะก็จะเป็นความรู้โหรที่15นะคะของปี 2565 กันนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าเราน่าจะลงที่เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บไปแล้วอันนี้ก็จะมีเพิ่มออกมาอีกสักนิดนึงพอดี ก็ไปหาบทความเจอแล้วก็ดูอ่านแล้วน่าสนใจก็อยากจะมา ให้ทุกคนได้รับฟังแล้วก็ลองดูกันว่า เป็นไปตามที่เขากล่าวหรือเปล่าเนี่ยนะคะว่าจริงหรือเปล่าบางทีเนี่ยหลายท่านที่เข้ามาฟังก็เป็นโหรเป็นหมอดูกันเยอะแยะแล้วก็บางทีก็ได้ดูดวงของคนมาหลายคนนะคะว่าตรงตามกฎเกณฑ์นี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะหรือถ้าใครตรงตามกฎเกณฑ์นี้แล้วไม่ได้เกิดตามนี้ก็ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปวิตกหรือว่าจิตตกมากมายนะคะก็โชคดีแล้วว่าเราไม่เป็นและเราก็ดูแลตัวเองดีๆก็อย่าให้เกิดก็แค่นั้นเองนะคะอย่าคิดมากนะคะส่วนใหญ่แล้วดาวบาปเคราะห์เนี่ยจะเป็นดาวที่บ่งบอกถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าการเจ็บป่วยของเจ้าชะตานะคะยิ่งถ้าไปอยู่ในเรือนเสียหรือว่าเรือนที่เสื่อมก็เรือนอริมรณวินาศเนี่ยนะคะก็จะบ่งบอกในลักษณะแบบนั้นนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดถึง ดาวบาปเคราะห์เช่นกันเนี่ยนะคะแต่ก็ไม่ได้ทุกกฎเกณฑ์บางกฎเกณฑ์ก็ไม่ได้เกี่ยวกับดาวบาปเคราะห์เลย แต่อยู่ในเรือนที่เขาฟิกไว้ที่เขากำหนดไว้แล้วก็จะเกิด โรคภัยไข้เจ็บแบบนั้นหรือว่าลักษณะแบบนั้นนะคะคือลักษณะความพิการก็ได้หรือความที่ มีความผิดปกติเกี่ยวกับร่างกายอย่างนี้ก็ได้นะคะ เริ่มต้นนะคะคนที่มี ดาวอังคารกุมลัคนา นะคะอังคารกุมลัคนาแล้วมีดาวพุธอยู่ในเรือนกระดุมพระ เขาบอกว่าบุคคลคนนั้น จะมีตาซ้ายบอดเห็นไหมคะอันนี้เนี่ยดาวอังคารกุมลัคแล้วก็มีดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนที่2เรือนกระดุมพระ คนนั้นก็จะมีตาซ้ายบอดละ ทีนี้ถ้าเป็นตาขวาล่ะตาขวาบอดนี่จะเป็นอย่างไรตาขวาบอดนี่เขาบอกว่า ดาวพุธกุมลัคนา ดาวศุกร์อยู่ในเรือนกระดุมพระ ดาวจันทร์และดาวเสาร์อยู่ในเรือนปุตตะ บุคคลคนนั้นจะมีตาขวาบอดเห็นไหมคะตาขวาบอดนี่จะมีกฎเกณฑ์มากกว่าดาว มากกว่าตาซ้ายบอดนะคะตาซ้ายบอดนี่มีแค่อังคารกุมแล้วก็มีดาวพุธอยู่ในเรือนกระดุมพระแต่ตาขวาบอดเนี่ย ดาวพุธ กลุ่มลัคนาดาวศุกร์อยู่ในเรือนกระดุมพระแล้ว ดาวจันทร์กับดาวเสาร์ยังอยู่ในเรือนปุตตะอีกนะคะ บุคคลที่เข้ากฎเกณฑ์ตามเนี่ย จะ เขาเรียกว่าจะมีความผิดปกติเกี่ยวกับดวงตานะคะโดยเฉพาะตาข้างขวาเนี่ยบางทีบอดเลยนะคะพระพุธกุมลักษ์พระศุกร์อยู่ในกระดุมพระพระจันทร์พระเสาร์อยู่ในเรือนปุตตะอันนี้น่ากลัวนะคะ ทีนี้ถ้าบุคคลที่ตาบอดสองข้างล่ะ ตาบอดสองข้างเขาบอกว่าดาวจันทร์อยู่ในเรือนกัมมะ หรือ อังคารเสาร์ราหู อังคารเสาร์ราหู อยู่ในเรือนมรณะ เพราะฉะนั้น อันนี้เนี่ยถ้าเราอ่านดูเนี่ยนะคะ จันทร์อยู่ในเรือนกัมมะอย่างเดียวเนี่ย มันไม่สามารถจะบ่งบอกว่าเขาจะพิการได้ในเรื่องเกี่ยวกับตาเนี่ยนะคะ ตาสองข้างนี่คงไม่ใช่ แต่เขาเขียนมาหรือว่าบอกมาว่าพระจันทร์เนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะ และคำว่าหรืออังคาร กับเสาราหูอยู่ในเรือนมรณะ ผู้นั้นจะมีตาบอดสองข้าง หรือ เป็นคนที่หูหนวกเป็นใบ้อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มีกฎเกณฑ์ เข้ามาอย่างเงี้ยคำว่าหรือคงไม่ใช่คงคิดว่านะคะคิดว่าน่าจะเป็นดาวจันทร์อยู่ในเรือนกัมมะและต้องมีดาวอังคารดาวเสาร์ราหูอยู่ในเรือนมรณะ มากกว่านะคะ จันทร์กัมมะอังคารเสาร์ราหูอยู่ในเรือนมรณะ อันเนี้ยน่าจะตาบอดสองข้าง มิฉะนั้นก็จะเป็นใบ้หรือหูหนวกนะคะอันนี้จำไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ น่าจะเห็นได้ชัดเพราะว่าจันทร์อยู่ในเรือนกัมมะอย่างเดียวนี้ไม่น่าจะบ่งบอกถึงความ ผิดปกติของร่างกายได้ขนาดนี้นะคะ ทีนี้ กฎเกณฑ์ต่อไป อังคารและเสาร์อยู่ในเรือนปัตตนิ นะคะหรือจันทร์กับราหูอยู่ในเรือนปัตตนิ สองคู่นี้ถ้ามีในดวงชะตาท่านใด บุคคลนั้นจะมีโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับโรคลมนะคะจะมีลมเสียดแทงต่างๆอันนี้ก็น่าจะเห็นได้ชัดเหมือนกันน่าจะดูง่ายนะคะใครมาดูดวงชะตาเราบางทีเราอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าเราเห็นดาวแบบเนี้ยลองถามเขาดูว่าจะเป็นโรคลมเสียดแทงหรือเปล่า เขาก็อาจจะให้คำตอบเราได้อันนี้หาได้ง่ายนะคะคำตอบ ต่อไปนะคะ ดาวจันทร์ กับดาวราหูนะคะจันทร์กับดาวราหู อังคาร เสาร์ สี่ดวงเลยจันทร์ราหูอังคารเสาร์ ร่วมกลุ่มลัคนา หรืออยู่ในภพปัตตนิ นะคะ จะกลุ่มลัคนาก็ได้หรือว่าอยู่ในภพปัตตนิก็ได้ถ้าใครเข้ากฎเกณฑ์เนี่ย แต่ต้องมี4ดวงนะคะจันทร์ราหูอังคารเสาร์ กลุ่มลัคนาหรืออยู่ในเรือนปัตตนิบุคคลคนนั้นเนี่ย จะหลังค่อมนะจะหลังค่อมคือมีความผิดปกติทางร่างกายแล้ว หรือจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับผิวหนัง โรคเรื้อนอย่างนี้ก็ได้ อันนี้จริงหรือเปล่า ก็ต้อง ดูด้วยนะคะเราก็ อ่านตามตำราดูตามบทความต่างๆแต่เราก็จะต้องหาคำตอบด้วยถ้าเราดูดวงนะคะ ต่อไปนะคะ กฎเกณฑ์อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ข้อสุดท้ายละ คนที่มีดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวเสาร์ ก็คือ137กุมลัคนา บุคคลคนนั้นเขาบอกว่าจะเป็นคนที่มีจิตที่ไม่ปกติ บางทีอาจจะเป็นบ้าได้นะคะ ก็ลองดูว่าจริงหรือเปล่า137ร่วมกลุ่มลัคนาเนี่ยนะคะ มันก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ามันมีดาวบาปเคราะห์แรงๆทั้ง3ดวง อยู่กับตัวเองนะคะมันก็อาจจะทำให้จิตใจมันอาจจะว้าวุ่นมันอาจจะไม่ปกติ แรงๆทั้งหมดนะคะก็ทำให้ เป็นบ้าได้นะคะก็ลองดูว่าจริงหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่ อ่านแล้วก็ สนใจแล้วก็ดูแล้วน่าจะมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะว่า เป็นจริงหรือเปล่าในกฎเกณฑ์ที่เขาให้มาครูบาอาจารย์เขาสืบทอดต่อๆกันมาเนี่ยใช่หรือเปล่าเนี่ยนะคะก็ลองไปหา ดูตามดวงของคนใกล้ชิดก็ได้หรือคนที่เคยมาดูดวงกับเราก็ได้นะคะก็เพื่อเป็นความรู้โหราศาสตร์ดีๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะแล้วก็ให้ แคล้วคลาดจากโรคระบาดทุกคนนะคะอย่างไรก็ดีอย่าลืมสร้างกุศลนะคะด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาก็ได้นะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการสร้างกุศลง่ายๆทำอยู่กับบ้านนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีก็หวังว่าทุกคนก็ น่าจะเคยมีประสบการณ์ในการทำสมาธิกันนะคะก็เป็นอะไรดีๆแล้วก็อยากให้ทุกท่านทำต่อเนื่องแล้วก็ทำตลอดไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ